เปิดคลิปซื้อของใช้ในร้านร้อยเยน เตรียมกระเป๋าฉุกเฉิน แล้วก็ไปซื้อของแห้งในซูเปอร์แถวบ้านเตรียมใส่กระเป๋าไว้กันดีกว่าว่าเตรียมอะไรไว้บ้าง
ไปดู นี่กลับบ้านมาแล้วค่ะ คือว่าคลิปนี้นะคะก็จะเตรียมตัวเตรียมของเนาะในการหนีอพยพฉุกเฉินนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่มีแผ่นดินไหวใช่ไหมแล้วเราก็คิดว่าเออคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็มีการเตรียมกระเป๋าเนาะหรือว่าขายกระเป๋าฉุกเฉินก็มันจะมีของมากมายอ่ะแล้วก็เราสามารถซื้อเป็นกระเป๋าของเขาได้เลยอ่ะแต่เราก็คิดว่าในเมื่อเราก็มีกระเป๋านี่นะเป็นกระเป๋าที่เราก็ไม่ค่อยได้ใช้อะเนาะ <laughs> กระเป๋าเยอะไปหมด เราก็เลยซื้อของที่เราคิดว่าเออจำเป็นสำหรับเราอ่ะใส่กระเป๋าเลยก็น่าจะดีเหมือนกันนี่นาก็ไม่จำเป็นต้องแบบไปซื้อแบบนั้นก็ได้นะคะจริงๆถ้าแบบนั้นก็สะดวกสบายมากกว่าแล้วเนาะแล้วทีนี้เราก็เลยไปร้านพวกร้านร้อยเยนแล้วก็ของที่มีในบ้านเนาะเราก็จะเอามาใส่นะคะเนี่ยอย่างเช่นก่อนอื่นเลยที่เราจะเตรียมเอาไว้ก็คือข้าวนะคะเราจะเตรียมไว้ใส่ไปก่อนแล้วกันเนาะอันนี้ก็หมด อ่าเดือนสองปีหน้านะ ปีสองพันยี่สิบหกนะคะเราจะจำได้หรือเปล่าแต่คือเราก็ต้องเอาออกมาแล้วก็ดูเสมอๆนะเพราะว่าไม่อย่างนั้นมันก็จะแบบ หมดอายุปะ นี่แล้วอันนี้ด้วยน้ำนะคะน้ำอันนี้หมดนู่นเลย น้ำอันนี้ไกลยาวนานเก็บได้ห้าปีเนอะจากวันที่ เราแบบว่าจาก จากที่ผลิตผลิตวันไหนอะ แต่ก็ห้าปีอะก็อีกนานอะนะคะ อยู่ไหนนี่ไง นี่นะคะ ปีสองพันสามสิบนู่น เก็บไว้ เราก็จะเอาน้ำใส่เข้าไปสองอันนะคะ กระเป๋าเราจะแบกไหวปะถามจริงเริ่มหนักแล้วอะเอาเป็นว่าตอนตอนเราจะหนีเราจะแบกไหวปะ แล้วก็อื่นๆเนาะพวกข้าวต้มเอยอะไรเอยที่กินง่ายๆนะคะ ใส่เข้าไป นี่เด่นอะไรมีปลาด้วยนะคะ เยอะเยอะเยอะเราอพยพ แล้วก็ข้าวนะคะที่โรยข้าวปลาไก่อื่นๆมากมายเยอะไปหมดเลยนะคะ นี่นี่ที่โรยข้าวเราจะแบบจัดหมดจัดเต็มจัดไปเลยค่ะ กลัวแบบทำทีอ้าวหมดอายุ เราต้องหมั่นเช็คตลอดตลอดไหมแบบทุกเดือนว่าแบบเป็นของที่ไหนอะไรยังไงจริงๆเราควรจะจดไว้ไหม แล้ว นี่มีกรรไกรตัดเล็บด้วยนะคะแบบเผื่อสำหรับฉุกเฉินอะไรมาเราก็จะได้แบบใส่เข้าไป แล้วก็อ้อที่สำคัญคือเราต้องมีช้อนใช่ไหมถ้าเราไม่มีช้อนเราจะกินไม่ได้นะคะนี่ก็ซื้อมาจากร้านร้อยเยนนะมีทั้งช้อนแล้วก็ตะเกียบนะ มันก็จะเป็นอย่างนี้คือตอนแรกก็มันน่ารักดีเนาะเราก็เลยซื้อมาสองอันอันนี้เอาไว้ใช้เองนะคะ แต่นี่น่ารักไหม นี่น่ารัก แต่เราก็อาจจะแบบไม่ค่อยถนัดปะคือทำไมไม่มีส้อม อืม นั่นแหละน่ารักเอาไว้ใช้เอง แล้วก็ใส่เข้าไปเลยค่ะ ที่สำคัญเราก็ต้องมี ทิชชู่นะคะ ทิชชู่เปียกค่ะ แล้วก็ทิชชู่แบบแอลกอฮอล์เนาะ มีแบบธรรมดากับแบบแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็มีหน้ากากด้วยเผื่อแบบ เกิดอะไรฉุกเฉินขึ้นมาเราก็มีหน้ากากอนามัยไว้ก็ดีเนาะ แล้วก็ถุงมือ ซึ่งถุงมืออันนี้ก็เราก็หยิบมางั้นๆนะนะ คือไม่ได้จับมาเป็นคู่ คือหยิบเท่าไหร่ก็หยิบมาก่อน มันจะดีไหมนะ หรือเราควรจะนับเป็นคู่ <laughs> นี่ก็คืออยู่ในบ้านเราเนี่ยแหละ แล้วก็เอาใส่ๆเข้ามา แล้วก็มีถุงมือแบบนี้ด้วย ถุงมือแบบสากๆอะเอาไว้กันบาดอะทุกคน เด่นเผื่อเวลาแบบเกิดอะไรขึ้นมาอย่างงี้ใช่ป่ะ เราจะได้ไม่ต้องเจ็บมือไง แบบหยิบหินหยิบอะไรอย่างเงี้ย อืม เราคิดไปไกลมากแล้วนะว่าแบบเผื่อเกิดอะไรขึ้นเราต้องแบบ จับอะไรที่มันเจ็บๆอ่ะ เราก็ได้ไม่ต้องใช้มือเปล่าในการจับนะคะ แล้วก็มีกระดาษทิชชู่ด้วย นี่กระดาษทิชชู่ธรรมดาเมื่อกี้นี่เป็นทิชชู่เปียกใช่ปะ เป็นทิชชู่ธรรมดาแล้วนะคะ เราก็ใส่เข้าไปค่ะ แล้วก็จะมี ผ้าเนาะ เราก็ต้องมีผ้าไว้สักนิดนึงนะคะ แล้วเราก็เอาผ้าของเราที่มีนี่นะใส่เข้าไปเนาะ จริงๆโซนอยากได้หมอนด้วยนะ กะว่าจะเอาแบบหมอนจิ๋วอะ เวลาแบบถ้าเราต้องไปนอนอะนะ แต่ถ้าไม่มีเราอาจจะเอาผ้ารองก็ได้ปะ แล้วก็อยากจะได้แบบถุงถุงนอนด้วยอะ เยอะนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่มีไง และนี่ ไฟฉายนะคะ ไฟฉาย ตอนแรกเราคิดอยู่ว่าเราจะเอาไฟฉายแบบไหนดี เพราะว่ามันก็สำคัญทั้งคู่ใช่ปะ ถ้าอย่างเงี้ยเออเราเปิดแล้วก็เดินไปมันก็สว่างไง ใช่อย่างเงี้ยเราจะได้ทำสองมือแบบถนัดถนัดอะเนาะ เราก็เลยซื้อมาทั้งสองอันเลยค่ะ เลือกไม่ถูก เลือกไม่ถูกก็ซื้อมันทั้งสองอันนั่นแหละ อ้าว นี่เรามีคอนแทคเลนส์อยู่ในนี้หรือนี่ เห็นไหมคะ ตกใจ นี่ค่ะ และที่สำคัญก็คือสำคัญหรือเปล่าไม่รู้แต่มีที่กันฝนเผื่อเปียก <laughs> อุ๊ย กระเป๋ายังเหลือ ดีใจ ตอนแรกอะซนคิดว่ากระเป๋าต้องแน่นมากแน่ๆเลย แต่ตอน <laughs> ตอนหนักอะหนักมากเลยนะเนี่ย อุ๊ย ไอไอตอนแบกเนี่ยจะแบกไงก่อน นี่แหละจบแล้ว เบื้องต้นนะคะ ของที่มีอยู่ ตอนนี้นึกไม่ออก ถ้านึกออกก็จะหาอะไรใส่เข้าไปเรื่อยๆนะ แต่สิ่งสำคัญเนี่ยโซนคิดว่าความจริงแล้วอ่ะเราก็ควรจะต้องแบบ เราคนต่างชาติใช่ปะ เราก็ต้องเอาพาสปอร์ตอะใส่ลงไปตรงนี้ด้วยเนาะ เก็บเอาไว้อะนะคะ เพราะว่าถ้าสมมติมันเกิดอะไรขึ้นมาจริงๆอะแล้วเรา จะทำธุรการธุรกรรมอะไรต่างๆเงี้ยอะอย่างกระเป๋าตังค์เงี้ยมันก็จะมีพวกบัตรไซดิวการ์ดบัตรเครดิตอะไรเงี้ยเราก็เออได้อยู่ แต่สมมติถ้าเราแบบต้องบินออกนอกประเทศแบบกลับมาไม่ได้แล้ว หรืออะไรยังไงแบบจะหาของอะแล้วเราไม่มีพาสปอร์ตอะเราก็จะออกนอกประเทศไม่ได้ใช่ปะ นั่นแหละ เราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่ง <laughs> หรืออะไรสักอย่าง หาเวลาเหมาะสมแล้วเราก็จะแบบเอาพาสปอร์ตแบบใส่ในนี้ หรือเวลาเราเราไปเที่ยวอย่างเงี้ยเราก็เอาออกมา กลับมาแล้วเราก็จะใส่ในนี้ แต่ก่อนอื่นเลยเราต้องจำเอาไว้ว่าเราต้องใส่ไว้ในนี้เสมอเนาะ แล้วว่าพอมีอะไรปุ๊บเราก็ต้องหยิบกระเป๋าใบนี้ออกมาด้วยนะ ไม่ใช่ใส่ใบนี้เสร็จแล้วก็กระเป๋าฉันก็วิ่งหนีตัวปลิวลืมไง ก็ต้องเอากระเป๋าเอาไว้ ทางออกอะนะโซนก็คิดอยู่เพราะมันมีประตูใช่ปะกับตรงเนี้ยมันก็เป็นแบบระเบียงอะคือก็ต้องรู้ว่าตอนนั้นอาจจะตกใจแล้วก็เราจะวิ่งออกประตูหรือออกระเบียงเราก็คิดก่อนว่าเราจะเอากระเป๋าไปไว้ตรงไหนดีนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการรีวิวสั้นๆเนอะว่าเราเตรียมอะไรไว้บ้างนะคะแค่นี้แหละ ถ้านึกอะไรออกก็ฝากมาบอกกันหน่อยนะคะว่าอะไรจำเป็นบ้างเผื่อโซนจะได้แบบเอออันนี้ก็จำเป็นนี่นาจะได้ใส่เข้าไป โอเคค่ะบ๊ายบาย <laughs> อยู่รอดปลอดภัยกันทุกคนนะคะ